แอบชอบคุณครูใช้3สิ่งนี้ หลายคนเนี่ย inbox มาเยอะมากนะครับผมรวบรวมมาแล้วก็เรื่องของคอมเมนต์ด้วยเยอะมากเลยแล้วก็มีคนถูกใจคอมเมนต์นั้นๆเยอะมากเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะเลือกมาพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของการชอบคุณครูแอบรักคุณครูแอบหลงคุณครูทำยังไงดีโอ้มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเรียกได้ว่าเป็นคำถามยอดฮิตสำหรับตัวผมเท่านั้นนะก็จะได้ดูแบบแต่ละคนถามอะไรนะผมก็จะรวบรวมมาอ๋อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนอยากจะรู้มากที่สุดก็เอามาพูดก่อนวันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่แอบชอบคุณครูแอบหลงคุณครูจะทำยังไงดีควรจะทำตัวยังไงเพราะว่าเราเป็นนักเรียนใช่ไหมล่ะและเมื่อคำถามนี้เกิดขึ้นจากใครบางคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ฟังดีๆนะครับแสดงว่าคุณอายุต่างจากคุณครูมันก็แน่นอนแหละอายุเท่าคุณครูได้ไงคุณครูก็ต้องจบมาแล้วมาสอนเราใช่ไหมนั่นหมายความว่าอะไรคุณต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับนั่นหมายความว่าคุณอายุน้อยกว่าไงครับช่วงเวลาเนี่ยช่วงเขาเรียกว่าช่วงช่องว่าง ช่วงเวลาอายุที่มันห่างกันมันจะมีช่องว่างที่แตกต่างกันคุณอาจจะชอบแค่หน้าตาคุณอาจจะชอบแค่นิสัยคุณอาจจะชอบคุณครูสอนดีใจดียิ้มเก่งอบอุ่นอันนั้นคือแล้วแต่คุณไม่ได้ว่านะไม่ได้ผิดแต่ช่องว่างที่ผมบอกเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญอย่างหนึ่งคุณต้องลดช่องว่างตรงนี้ให้ได้ก่อนและวิธีการที่จะลดช่องว่างตรงนี้ให้ได้นะครับข้อที่1อย่าทำให้คุณครู ดูไม่ดี ยังไงครับก็เมื่อเขาเป็นคุณครูของคุณและคุณเป็นนักเรียน แอบปลื้มแอบชอบอยู่ปกติเวลาเราชอบกันชอบใครเราก็อาจจะไปคุยไปจีบไปแชท แต่ถ้าเกิดเป็นคุณครูเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับหัวโขนใช่ไหมครอบอยู่เขาจะมีกรอบของเขาอยู่ว่าอ๋อเขาคือคุณครูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีการวางตัวให้เป็นแบบอย่างให้เป็นสิ่งที่ดี กับทุกคนเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปทำลายกำแพงตรงนี้แต่ให้คุณขยับช่องว่างดีกว่าอย่าไปทำลายนะครับทำลายอะไรก็อย่างเช่นแบบเอาไปหาคุณครูไปใกล้ๆไปคอยดูแลเอาใจใส่แต่มันใกล้ชิดเกินไปด้วยความที่เป็นคนละเพศด้วยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คุณครูดูไม่ดีและคุณก็ดูไม่ดีด้วยหรือบางคนเนี่ยครูบางคนเนี่ยจะถึงถูกสอบถูกย้ายก็เป็นไปได้นะครับอันนี้พูดแบบลงแบบทั้งหมดเลยนะเพราะว่าผมเคยเห็นเรื่องราวเหล่านี้มาข้อที่หนึ่งคืออย่าทำให้คุณครูดูไม่ดีอย่าไปเอาเกาะนั้นออกนะครับก็ปล่อยให้เกาะนั้นเกิดขึ้นให้เขาเป็นคุณครูต่อไปเพียงแต่ว่าเราต้องลดช่วงห่างของเราอายุของเราขยับเข้าไปใกล้คุณครูด้วยการเป็นตัวเราในแบบนักเรียนนั่นแหละคุณเป็นคนร่าเริงก็เป็นไปสิคุณเป็นคนเครียดก็แล้วแต่คุณเป็นไปสิอะไรปรับได้ก็ปรับแต่ว่าที่ผมกำลังจะบอกข้อ2คือให้คุณค่อยๆขยับเข้าไปใกล้คุณครูลดช่องว่างลดช่องห่างตรงนี้ด้วยการช่วยงานครับคุณครูทุกคนอยากได้นักเรียนที่ช่วยงานอยู่แล้วนี่แอบกระซิบเลยนะครับนี่เป็นกุญแจ จะบอกดีไหมเนี่ยนี่คือกุญแจสำคัญนะครับก็คือคุณทำยังไงก็ได้ให้ไปช่วยคุณครูคนที่คุณชอบให้ได้ และคุณก็ต้องเว้นช่องว่างตรงนี้ไว้เสมอนะครับอย่าให้เกิดเรื่องราวที่ทำให้คนอื่นมองไม่ดีทั้งคุณครูและตัวคุณ คุณเข้าไปช่วยงานคุณครูดีไหมครับแอบปลื้มคนสักคนหนึ่งอ่ะแล้วได้ไปใกล้ชิดอ่ะจริงๆคุณการที่เราไปจีบคนอื่นยังยากกว่าอีกนะที่เราจะไปจีบแล้วได้ใกล้ชิดแต่คุณครูอ่ะการที่คุณช่วยงานนะครับยังไงก็ต้องขยับไปใกล้คุณครูอยู่แล้วและมาสู่ข้อที่3จริงๆมีประมาณ5ข้อนะแต่ว่าผมให้ไป3ข้อก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่าข้อ4ข้อ5อาจจะต้องเรียกว่าจะต้องใช้ความคิดวิเคราะห์เยอะหน่อยแต่3ข้อเนี้ยคุณเอาไปใช้ก่อนเพื่อที่จะทำคะแนนนะครับ ข้อที่2เมื่อกี้พูดไปก็คือการทำคะแนนนะที่คุณจะ คือทำคะแนนของความรักนั่นแหละก็คือเข้าไปช่วยงานคุณครูก่อนนะครับแล้วเราก็ระหว่างคุณครูกับเราก็ค่อยๆดูนิสัยกันด้วยคุณครูก็มีเด็กช่วยงานส่วนคุณก็ได้เข้าไปใกล้คนที่แอบปลื้มหรือว่าคุณก็ได้ฝึกงานไปด้วยใช่ไหมครับต่างคนต่างได้ในสิ่งที่ถูกต้องและควรด้วย มาสู่ข้อที่3นี้เป็นข้อที่ก็สำคัญติดตามกันมาเลยข้อที่1ข้อที่2คุณทำมาแล้วคุณทำคะแนนไปเรื่อยๆถูกต้องแล้วแต่ข้อที่3เนี่ยสำคัญมากก็คือคุณจะต้องปล่อยให้คุณครูเขาเป็นคุณครูต่อไปและคุณเอง เป็นนักเรียนต่อไปในวงเล็บเป็นนักเรียนที่ค่อยๆเรียนรู้และโตขึ้นเพราะอะไรไหมครับทำไมต้องมีวงเล็บอ่ะทำไมคุณครู ไม่มีวงเล็บเพราะคุณครูเขายังเป็นคุณครูอยู่ไงครับแต่นักเรียนแต่ตัวคุณนั้นจะเป็นนักเรียนตลอดไปหรือเปล่าก็อาจจะไม่ใช่คุณอาจจะจบไปแล้วไงถึงตอนนั้นนะครับคุณก็เรียนไปช่วยงานครูไปนะครับต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำคะแนนไปเรื่อยๆให้เยอะๆก่อนแล้วก็ทำให้มันถูกต้องให้เขายังเป็นคุณครูอยู่ทำยังไงได้ให้เขายังเป็นคุณครูอยู่อย่าให้มีเรื่องราวอย่าให้มีเรื่องร้าวฉานนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วพอคุณจบไปแล้วคุณก็สามารถที่จะพูดคุยกับคุณครูคนนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับ ความรักระยะห่างของอายุมันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกครับแต่เรื่องสำคัญคือการที่เราวางตัวดีการที่เราทำตัวดีการที่เรามีระยะที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้คุณครูคนนั้นนะครับ สนใจเรามากขึ้นส่วนอนาคตเนี่ยเมื่อวันหนึ่งคุณจบไปแล้วทำงานแล้วเป็นพนักงานบ้างแหละหรือว่ากลับมาเป็นคุณครูเองก็ยังมีหลายคนก็เป็นคุณครูถึงตอนนั้นเห็นไหมครับสถานะของความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคุณก็สามารถที่จะมาคบกับคุณครูได้แล้วนะครับแต่เมื่อตอนเป็นนักเรียนอยู่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับเรื่องนี้ผมเคย เรียกว่าเห็นใกล้ชิดมากับตัวเองด้วยก็จริงๆมีหลายวิธีเนาะแต่วิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุดบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งก่อนคุณก็ถึงจะรู้อะไรมากขึ้นแต่ระหว่างนี้ในเมื่อคุณชอบนะครับผมก็แนะนำได้ว่าก็ทำคะแนนไปก่อนแล้วก็วางตัวให้ดีให้เหมาะสมย่นระยะช่องว่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องอายุให้ได้ก่อนแล้วก็ให้คุณครูยังเป็นคุณครูต่อไปให้เราเป็นตัวเราดังนั้นคนที่แอบชอบคุณครูอยู่ใช้3ข้อนี้ได้เลยครับ